ครับในการทำศึกสงครามนั้นกลวิธีโกหกหลอกลวงมักถูกนำมาใช้เสมอ รูปแบบของการโกหกหลอกลวงอาจแบ่งได้เป็น2จำพวกคือประเภทที่1สร้างเหตุการณ์แซงทำทีว่าจะโจมตีแซงเคลื่อนย้ายกำลังทหารซึ่งจัดอยู่ในประเภทหลอกลวงด้านยุทธวิธีกับอีกประเภทหนึ่งครับซึ่งเรียกว่าหลอกลวงด้านข่าวสารซึ่งก็คือการแจ้งข่าวเท็จกับจงใจทำข่าวจริงให้รั่วไหลเพื่อหลอกล่อศัตรูให้ติดกับ ตอนที่ 12 ข่าวเท็จกับการวิเคราะห์ข่าวของผู้นำ ในนิยายสามก๊กมีเรื่องราวการแจ้งข่าวเท็จอยู่มากมายแล้วครับแต่ที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็นบทที่ 19 ซึ่งพูดถึงตันเต๋งหลอกลิโป้3ครั้ง ทำให้ลิโป้เสียเมืองคืนเดียว3เมือง เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่โจโฉถูกเตียวซิ่วตีพ่ายเป็นครั้งที่2โจโฉก็เร่งรีบยกทัพกลับเมืองฮูโตโดยไม่ยอมหยุดพักมาตลอดทาง อ้วนเสี้ยวรู้ว่าโจโฉยกทัพกลับมาแล้วการยึดครองเมืองฮูโตคงไม่ง่ายอย่างที่คิดดังนั้นล่ะครับจึงเบนหัวหอกพุ่งตรงไปยังกองซุนจ้าน แม้ว่าโจโฉจะโกรธแค้นเอียวซิ่วสักเพียงใดก็ตามแต่ก็ยังเชื่อฟังคำแนะนำของกุยแกซึ่งเป็นกุนซือโจโฉทำตามข้อเสนอของกุนซือทั้งสองด้วยการร่วมมือกับเล่าปี่ในการขจัดลิโป้ผู้มักใหญ่ไฟสูง ปราบปรามดินแดนภาคตะวันออกเฉียงใต้ให้สงบราบคาบซะก่อนแต่ข่าวรั่วลิโป้ไหวตัวทันจึงชิงลงมือตีเล่าปี่ยึดเมืองเสี่ยวพ่ายไว้แล้วส่งตันเต๋งไปเกลี้ยกล่อมซุนกวนกับพวกโจรบนเขาไทสันให้ร่วมมือกันบุกยึดเมืองกุนจิ๋ว ครั้นโจโฉรู้ข่าวเข้าครับก็ให้รีบยกทัพใหญ่รุดมายังด่านเสียวกวนเพื่อรบกับลิโป้ เวลานี้เองแหละครับตันเต๋งซึ่งแอบสวามิภักดิ์ต่อโจโฉก็งัดเอากลยุทธ์โกหกหลอกลวงออกมาเล่นงานลิโป้3กระบวนเพลงตันเต๋งหลอกลิโป้จนกลายเป็นคนตาบอดตาใสและต้องเสียเมืองจบชีวิตไปในที่สุด ตันเต๋งหลอกลิโป้ครั้งแรกด้วยการแซงทำเป็นหวังดีต่อลิโป้เพื่อขจัดมือตีนของลิโป้ให้พ้นทาง เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อด่านเสียวกวนขอความช่วยเหลือมาด่วนนั้นลิโป้คิดจะพาตันเต๋งยกทัพไปช่วยโดยทิ้งตันกุ๋ยบิดาของตันเต๋งไว้รักษาเมืองชีจิ๋ว ก่อนออกเดินทางตันเต๋งมาปรึกษาบิดาว่าถ้าหากลิโป้พ่ายแพ้กลับมาก็อย่าได้เปิดประตูเมืองรับ แล้วให้ตันกุ๋ยยึดเมืองชีจิ๋วซะเองแต่ติดขัดอยู่ว่าในเมืองนั้นครับยังมีบุตรภรรยาและลูกสมุนของลิโป้อยู่เป็นอันมากตันเต๋งจึงคิดอุบายกำจัดมือตีนเหล่านี้ให้พ้นทางด้วยการบอกแก่ลิโป้ว่า เมืองชีจิ๋วถูกข้าศึกล้อมไว้ทั้งสี่ด้านหากโจโฉทุ่มกำลังบุกเข้ามาจะทำอย่างไรดีฮะ ข้าพเจ้าคิดว่าเราควรจะเตรียมไว้ดีกว่าแก้ ท่านควรจะนำทรัพย์สินเสบียงไปเก็บไว้ที่เมืองแห่ฝือ หากฉีจิ๋วถูกล้อมเมืองแห่ฝือก็ยังส่งเสบียงมาช่วยได้ ลิปโป้หลงกลล่ะครับรีบสั่งสมุนให้อารักขาบุตรภรรยาและทรัพย์เสบียงไปยังเมืองแห่ฝือ นี่คือการขจัดอุปสรรคในการยึดครองเมืองชีจิ๋วให้แก่ตันกุ๋ย ตันเต๋งหลอกลิโป้ครั้งที่สองด้วยการสร้างข่าวเท็จยึดสองเมืองได้อย่างง่ายดายเรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่ลิโป้กับตันเต๋งมุ่งหน้ามายังด่านเสียวกวนเพื่อช่วยตันกงกับซุนกวนนั้นครับ ระหว่างทางตันเต๋งคิดอุบายหลอกลิโป้ว่า ตนขออาสาไปสืบข่าวที่ด่านเสียวกวนก่อน เมื่อมาถึงด่านเสียวกวน ตันเต๋งพูดคุยกับตันกงเพียงไม่กี่คำเท่านั้น ตกดึกก็ขึ้นไปบนเชิงเทินแลไปเห็นกองทัพโจโฉรายล้อมอยู่เต็มจึงผูกจดหมายเข้ากับธนูแล้วยิงไปตกที่ค่ายโจโฉ3ฉบับ แจ้งข่าวต่อโจโฉว่าตนจะเป็นไส้ศึกให้ขอให้โจโฉคอยดูสัญญาณไฟจากตนก็แล้วกันแล้วยกทัพบุกเข้าด่านมา เมื่อส่งข่าวเรียบร้อยแล้วครับวันรุ่งขึ้นตันเต๋งก็รีบขี่ม้ากลับมารายงานลิโป้ว่า ซุนกวนกับพวกโจรแห่งเขาไทสันเห็นโจโฉยกทัพใหญ่มาก็หวาดกลัวคิดจะสละด่านเสียลิโป้ตกใจมากแล้วครับ สั่งให้ตันเต๋งรีบขี่ม้าด่วนไปนัดตันกงให้คอยเปิดประตูเมืองรับกองทัพลิโป้เมื่อตันเต๋งมาถึงกลับหลอกตันกงว่าเวลานี้ทหารของโจโฉเดินทางลัดมุ่งหน้าไปตีเมืองชีจิ๋วแล้วลิโป้ขอให้ท่านรีบยกกำลังไปช่วย คืนนั้นเองกองทหารของตันกงกับลิโป้ก็ปะทะกันกลางทางทหารทั้งสองกองรบราฆ่าฟันกันใหญ่ ทหารโจโฉก็ฉวยโอกาสนั้นบุกเข้ายึดด่านเสียวกวนได้อย่างง่ายดายลิโป้กับตันกงรบกันยันสว่างจึงรู้ว่าต้องกลตันเต๋งเสียแล้ว ลิโป้รีบยกทัพกลับชีจิ๋วขณะนั้นเองครับตันกงก็ประกาศตัวว่าสวามิภักดิ์ต่อโจโฉยึดชีจิ๋วไว้เรียบร้อยแล้ว ลิโป้จึงต้องยกทัพมุ่งสู่เมืองเสียวพ่ายเป็นอันว่าตันเต๋งต้มลิโป้ครั้งที่3ด้วยการปลอมคำสั่งทหารยึดเมืองเสียวพ่ายด้วยปัญญา เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่ลิโป้กับตันกงกำลังห้ำหั่นกันเองอย่างเต็มความสามารถตันเต๋งก็ฉวยโอกาสนั้นหลบหนีออกมาจากด่าน เขาห่อม้าไม่หยุดทั้งคืน มาถึงเมืองเสียวพ่ายก็รายงานข่าวเท็จต่อโกซุนผู้รักษาเมืองว่าบัดนี้ลิโป้ถูกล้อมไว้จึงขอให้โกซุนกับเตียวเลี้ยวรีบยกทัพไปช่วยด่วน แม่ทัพทั้งสองรับคำสั่งแล้วรีบยกทัพออกจากเมืองตันเต๋งจึงแจ้งข่าวต่อโจโฉ ทหารของโจโฉก็บุกยึดเมืองเสียวพ่ายโดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่น้อย กว่าเล่าปีจะมาถึงเมืองเสียวพ่ายบนป้อมค่ายก็มีธงทิวของโจโฉสะบัดพลิ้วเต็มไปหมด ครับเป็นอันว่าแผนหลอกลิโป้ของตันเต๋งใน3ครั้งนี้ครับสามารถโยกย้ายกองกำลัง3กองของลิโป้ออกจากเมืองไม่เพียงแต่ทำให้กองกำลังทั้ง3ทำลายล้างกันเองเท่านั้นแต่ยังทำให้ตัวเมืองทั้ง3กลายเป็นเมืองร้างที่ไม่มีน้ำยาอะไรอันเป็นเหตุให้โจโฉบุกยึดเมืองได้อย่างง่ายดาย ครับนักการทหารท่านหนึ่งกล่าวว่า ข่าวสารในสมรภูมินั้นส่วนใหญ่เป็นข่าวที่ขัดแย้งกันเองและเป็นข่าวเท็จเสียมากกว่า นอกจากนี้ข่าวส่วนใหญ่ยังเป็นข่าวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงซะอีกเชื่อถือไม่ค่อยได้การรับฟังข่าวเหล่านี้ล่ะครับจึงต้องอาศัยพลังวินิจฉัยของผู้บังคับบัญชาผู้สามารถวิเคราะห์ข่าวได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ปกติจะเป็นคนที่สนใจข่าวคราวของตัวบุคคลและสถานการณ์อยู่เสมอ จึงจะวิเคราะห์ข่าวได้ ครับโดยปกติแล้วครับคนเรามักเชื่อข่าวสารที่ ไม่ดีไม่งามมากกว่าเชื่อข่าวสารดีๆอีกทั้งชอบขยายข่าวเกินความจริงซะอีกแม้ว่าอันตรายที่ได้รับจากข่าวเท็จเหล่านี้ล่ะครับจะเปรียบเสมือนคลื่นกระทบฝั่งที่ซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็เงียบหายไปแต่มันก็มีลักษณะเป็นลูกคลื่นที่ซัดสาดมาลูกแล้วลูกเล่าอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะฉะนั้นล่ะครับผู้นำจึงต้องมีอุดมการณ์มีจุดยืนสามารถเป็นหลักศิลากลางน้ำเชี่ยวได้จึงจะไม่สะทกสะท้านกับการซัดสาดของคลื่นพวกนี้ ตันเต๋งแฝงตัวเป็นไส้ศึกบ่อนทำลายภายในของลิโป้พฤติกรรมแบบนี้ล่ะครับใช่ว่าจะแปลกใหม่เสียทีเดียวในอดีตก็มีตัวอย่างมามากต่อมากแล้วแต่สำหรับลิโป้ขุนพลผู้ชอบใช้กำลังมากกว่าใช้หัวผู้นี้กลับไม่ตื่นตัวแม้แต่น้อย ท่ามกลางสถานการณ์สู้รบอันสลับซับซ้อนลิโป้ไม่สามารถรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้จึงหลงเชื่อข่าวลือข่าวเท็จต่างๆอย่างง่ายดายทำให้เสียทั้งเมืองเสียทั้งชีวิตช่างน่าอนาถนักจริงๆพระแผ่สิ ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ